เทสหนึ่ง อ่าวันนี้ ซื้อนี่มา ผักโขมชายา อบแห้งจริงๆมีแบบผงด้วย ผงละลายน้ำแต่ว่าวันนี้จะลองทำแบบ ผัดไข่ นี่นะ ร้านแจ้งว่า ซาวได้อุ้ยหอมนะ กลิ่นหอมเหมือนใบชา ซาวเหมือนกับซาวข้าว เดี๋ยววันนี้จะลองผัดกับไข่ต้ม อ่ะประมาณเท่านี้ หอมหอม อุ้ยหอม เดี๋ยวเอาน้ำใส่ แล้วก็ ซาว อ่ะเติมน้ำ วันนี้เติมน้ำเพื่อซาวนะแบบซาวข้าวว่างั้นนะ กันฝุ่น แต่ร้านเขาบอกว่า อบแห้งด้วยความร้อนสามครั้งแล้ว ก็น่าจะโอเคแหละ เดี๋ยวเราจะ รินน้ำออก อ่ะ เสียงเครื่องพัดลมดูดอากาศนะ ที่บอกว่าจะรินน้ำออกอ่ะไม่รินแล้วเพราะว่ารินไม่ได้รินแล้วมัน ผักมันหล่นไปด้วย ลุยเลยแล้วกัน ไม่รินแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วมีกลิ่น ออกมา กลิ่นเขียวนิดๆมีกลิ่นความไหม้ๆอ่ะลดไฟก่อน มีกลิ่นความไหม้ๆหน่อยๆน้ำเปลี่ยนสีแล้ว จากน้ำใสเมื่อกี้ เริ่มมีความเหลือง กลิ่นใบเหมือนกับ น้ำต้ม น้ำชาน้ำผักอะไรเงี้ย ชิมก่อน อืม น้ำต้มก็อร่อย น้ำต้มก็อร่อย กินเป็นชาได้เลย กินเป็นชาได้เลย อืม สำหรับ ดื่มเป็นชาใช้ได้เลย เดือดแล้ว ผักเริ่มบานขึ้นมาแล้ว ชิมก่อน อืม จืด หวานนิดๆหวานธรรมชาตินิดๆกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะปรุงด้วย ซีอิ๊วดีไหม ก็น่าจะได้นะคล้ายๆสาหร่ายอยู่นะมีความเป็นสาหร่ายอยู่นะ คล้ายๆสาหร่าย ปรุงเลยแล้วกัน นี่ซีอิ๊วขาว ตามสมควร หนึ่งสอง สามพอ ทำง่ายๆอ่ะอันดับต่อไป จะใส่ไข่ลงไป ไข่ก็มาตีนิดนึง ตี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  จะตอกใส่ไข่จะตอกไข่ใส่กระทะเลยก็กลัวว่าเจอไข่เสียขึ้นมาจะเสียของ เร่งไฟนิดนึง เอาแล้วไปนะ โอ้เขาให้ อ่า เรียบร้อย ไม่ต้องคน ปล่อยให้ไข่ ไม่ต้องคนปล่อยให้ไข่ ขึ้นขึ้นรูปก่อนมันจะได้เป็นก้อนถ้าคนไข่มันจะละลายหายไปในน้ำหมด เริ่มแล้ว อู้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ซดน้ำ นิดนิด ชิมชิมอันดับต่อไป ใช้ได้แล้ว เค็มนิดๆปลาแรมปลาแรม ว่าจะใส่นี่สักหน่อย น้ำมันเห็ดหอม โป๊ะปะโป๊ะปะลงไป อืม ต้มจืดสาหร่ายชัดๆ อืมอร่อย อร่อย ปิดไฟได้ มาแล้วเทใส่ถ้วย ให้ทำอีกรอบก็ไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าจำสูตรไม่ได้ มั่วเอา ซีอิ๊วสามเหวี่ยง แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ ไข่ไม่ได้ปรุงนะ สุดท้ายก็ น้ำซอสเห็ดหอม เห็ดหอมนะไม่ใช่หอยนะ เพราะว่าไม่กินเนื้อสัตว์ ซอสเห็ดหอม อีกสามเหวี่ยง อืม เปลี่ยนช้อนหน่อย พอ